ทำไมนักข่าวไม่สัมภาษณ์อ่ะไอ้ภาคภูมิ ว่าเมียมันก็เป็นผู้ต้องหาในคดี เว็บพนันของมินนี่ผู้ต้องหาที่สิบสี่ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลุงเอกสารให้ และครอบครัวของมันน่ะ น้องชายเมียมัน ก็เป็นผู้ต้องหานี่ฮะ ทำไมไม่สัมภาษณ์ไม่ถามมันน่ะ ที่เอาเรื่องปปชเข้ามาไอ้เรื่องทองต่างๆนานาเนี่ยอยากจะให้ทาง ทีมปปชชุดนี้ต้องเปลี่ยนไปและเอาทีมใหม่ ทีมใหม่ที่พี่ชายต่อศักดิ์สั่ง ตั้งให้ หรือเปล่าฮะ จะเอาแบบนี้หรือเปล่า เพราะทีมปปชชุดนี้ดูแลคดีของมึงกับเมียมึง และครอบครัวมึงอยู่นี่ไอ้ส้นตีนรู้ทันใน ต่อรองจะได้ให้ทางปปชทีมนั้น เคลียร์เรื่องชั่วชั่วครอบครัวมึง เลี้ยงเมียมึงให้ได้ ไอ้ส้นตีน รู้ทันนะมึงรู้ทันนะเราอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรมึงรับคำท้าให้กูก่อน มาเจอกันในรายการไหนก็ได้ เอารายการไหนเวทีไหนที่มึงสบายใจอ่ะ มึงตอบคำถามกูให้ได้แค่นั้นน่ะ